อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังฆังนะมา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัท ธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา ติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลนมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจาพิทาจัง สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจอยาก สันดานบาป แห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอพระนดน้อม ศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภานั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปานายิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำได้นับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทางนฤพาน ทรงยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทางต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคอง ให้ร่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนออดอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสั งโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา ละปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนจนาเพลือตา ข้าขอนบหมู่ภัสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังทีเมขลังอุทิตโครัสเสนามารังานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทาวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคี ริเมขารปะทัง คาชาเหียมกระเฮิมหาน แสงเสกสาราอุทาประดิษฐ์ การาทิตจะลอนลาน ลุมพลพาหน พายุหปาน พระสมุทรทานองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนาราชา พระปราบพระหน พายุหมา รามาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทัศพล สุวิมลไพบูลย์ ทานาทิธรรม วิธิกุล ชนะนอมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนา และนามา มิองค์สาม ขอจงมีกรพาลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี อริวิเศษ หาระเดชชาเทียมมาร ขอไทยผจญพิชิตพาน อาริเม นุนิน ทร